ไปเตรียมรถ ไปดูไบครับ
ครับ
ฟินเน่บอกว่าเชิดชัยนึกกลับแล้ว
มีลูกน้องเชิดชัยอยู่แค่สองคน งั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ทุกคน แกแน่ใจนะว่าไหวอะ
ไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้หมอหมา ทำอะไร มันอันตราย
อย่าเพิ่งพูดเลยตอนนี้เลยรีบจัดการพวกนี้ก่อนดีกว่า
มาจากเด็กๆเร็วๆ คุณเชิดชัยคะ เด็กๆดูแลคุณเชิดชัยให้ดีนะเอาแบบระดับพรีเมียมไปเลยนะจ๊ะไปเร็วๆๆๆ
คืนนี้ผมไม่ต้องการใครทั้งนั้น นาบีอยู่ไหนฮะ ทำไมยังไม่มาสักที
อืมบอสดูแลแขก วี ไอ พี อีกท่านหนึ่งอยู่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฟินเน่ดูแลคุณเชิดชัยเองแล้วกันนะคะ ไปไปไปเด็กๆไปทำงานเร็วๆ ถึงฟินเน่จะไม่สวยอะ แต่ฟินเน่อร่อยนะคะ อ่าเครื่องเครื่องดื่มไหมคะ
เชิญ ครับ
เชิดชัยมาเหรอ
อ๋อครับ
แล้วนาบีล่ะอยู่กับเชิดชัยหรือเปล่า
อ๋อวันนี้บอสไม่ได้เข้าครับ
แต่ผมเห็นรถนาบีจอดอยู่หน้าร้านนะ
อ๋อวันนี้บอสขับรถมาไว้ตอนเย็นครับแล้วก็ไปกับเพื่อนแล้วครับ
พระพาย พระพาย
คุณนาบี
นี่ถูกเชิดชัยจับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
นายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟินเน่ไปตามอาหารให้ก่อนแล้วกันนะคะ
นาบี เธอกล้ามากนะที่โกหกฉัน
เธอลืมมันแล้วใช่ไหม ลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอก รักเธอ คิดถึงเธอมากแค่ไหน